วันนี้เราเดินทางลงสถานีรถไฟซับเวย์นะคะ ที่เกาเหมา แล้วก็เดินตรงไปยัง Chinese Trade อะไรนะ Chinese World Shopping Mall อะไรนี่แหละ เพื่อที่จะไปดูนี้จ้ะ ตึก CCTV เป็นสถานีโทรทัศน์ของจีนนะคะ ซึ่งคนจีนเรียกว่าตึกกางเกงในค่ะ จากนั้นเราก็ปั่นจักรยานนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยว ระหว่างทางเราก็จะเจอกับตึกนี้อีกครั้งหนึ่งใน เอ่อ มุมใกล้ๆนะคะ ที่จีนเนี่ยจักรยานสะดวกมากนะคะ ปั่นปั่นปั่นไปแล้วก็มาถึงย่าน Sanlitun ออกเสียงถูกไหมไม่แน่ใจนะคะ มาเจอร้านนี้ค่ะ เราแพ้ร้านที่คนต่อคิวเยอะ นี่ค่ะ มีทั้งมัทฉะแล้วก็โกโก้นะคะ มัทฉะมีแบบว่า เอ่อ แป้งโมจิอยู่ด้วยนะคะ ก็อยากลองสิจ๊ะ พอลองชิมมัทฉะอันนี้เป็นมัทฉะแบบไม่คูณความเข้มของมัทฉะนะ อืม ดูโมจิ มันนุ่มมันหอม รสชาติของมัทฉะก็อร่อย อันนั้นชิมของเพื่อนนะคะ ส่วนนี้ของตัวเองเป็นโกโก้ อืม อร่อยใช้ได้เลย ไม่แปลกใจที่ทำไมคนถึงต่อคิวกันเยอะแยะมากมาย สนนราคาอยู่ที่ เอ่อ โกโก้นะ ยี่สิบห้า หยวนค่ะ เดินมาเที่ยวนี่แหละที่เขาเรียกว่าย่าน Sanlitun อะไรออกเสียงถูกไหมเนี่ย <laughs> ส่วนมาเพิ่มพลังกันหน่อยเพราะวันนี้กินแต่ของหวานนะคะ ก็หาโปรตีนกิน อันนี้ตกไม้ละ หก หยวนเท่านั้นนะคะ หก ห้า สามสิบ คิดแบบราคาคูณห้านะ ปกติก็ตอนนี้เงินหยวนอยู่ที่ สี่ บาทกว่า คิดง่ายๆก็คูณห้า หก หยวนต่อหนึ่งไม้ สั่งไป สองไม้ อ้าว เดี๋ยวนะ หนึ่งไม้เนี่ย หก หยวน สองไม้อยู่ที่ เก้า หยวน และสามไม้อยู่ที่ สิบสอง หยวนนะคะ ก็เลยสั่งแบบ สองไม้ไปนะคะ ก็เป็นเนื้อ สองแผ่น มีไข่ดาวอีกหนึ่งแผ่น แล้วก็จะประกบด้วยแป้งนะคะ ก็อร่อย เพราะว่าราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เห็นไหม อ่า ลักษณะแป้งก็เป็นแบบคล้ายๆแนวแฮมเบอร์เกอร์อะ อืม แต่เป็นเบอร์เกอร์สไตล์จีน มาปุ๊บกินปั๊บก็ร้อน <laughs> อร่อยอยู่นะ คือราคาก็ไม่แรงนะเธอ กินง่าย เหมาะกับอากาศแบบกำลังดีเย็นๆสบายแบบนี้ค่ะ